ช่วงพักกลางวันผมก็หากิจกรรมทำเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ทำให้ปลานิลออกมาหากินตามตลิ่ง ผมก็เลยเอาเบ็ด มา เกี่ยวเหยื่อแล้วก็ลองตกปลาดู ตอนนี้ก็ได้ สองตัวแล้วครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ นี่อีกตัวหนึ่ง ไซส์นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกขีดครับผม ตัวก็อ้วนดี เป็นปลาธรรมชาติครับ เรา ให้เขาหากินเอง เพราะว่า เป็นปลากินพืช เราก็เลยตัดวงจรเรื่องการให้อาหารไป ตอนนี้ก็ตกได้สองตัวแล้ว เห็นแฟนว่าจะเอาไปทำเป็น ปลานิลต้มน้ำปลาร้าอะไรนี่นะครับ อันนี้ก็เป็น สระ อ่า เป็นคลองไส้ไก่ที่ผมตก ตรงนู้นผมโยนเปลือกขนุนไปเห็นมีปลา ตะเพียนกินอยู่ ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่อยู่ ไซส์น่าจะประมาณโลนึง ครับ อันนี้ก็จะเป็นดาด ไว้นั่งเล่นหรือว่าไว้ตกปลา ช่วงว่างๆ ครับผมเดี๋ยว จะตกต่อละ โอเคแค่นี้ครับ สวัสดีครับ